โอ้ย อยู่นี่มานานขนาดนี้แล้วเนี่ย หลงทางตั้งนาน ก็ยังใครเนี่ย ซอมบี้ ว้าย ซอมบี้ วิ่งสิ รออะไรเล่า ฉันจะกินสมองแก ไปทางตัน กระโดดข้าม ไวโรส in the mood in the world ระเบิดไปกินเจ้าซอมบี้ หนี หนี หนีก่อน หนีก่อน เอาระเบิดไปกินอีก โอ้ย นี่เนื้อซอมบี้ ออกไปกินอีก ออกไปกินอีก โอ้โห ไฟไหม้ ไฟไหม้ โอ้ ฤดูผ่านไปแล้ว ฤดูแล้ง โอ้โห ฉันวาร์ปข้ามมิติมาที่นี่ แล้งชิบหาย แล้งกว่าบ้านฉันอีก ไหนดูสิ ฉันจะปลูกพืช ปลูกพืชได้เลย เอาตัวนี้ อีกตัวนึง ตัวนี้อีกตัวนึง แล้วก็เห็ด นี่อีก ว่ามันจะมีอะไรอีกนะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ฉันเกิดใหม่แล้วเนี่ย เฮ้า นี่มันใครเนี่ย อ้อ หวัดดี ฉันคือคนที่วาร์ปมาที่นี่ แล้วฉันจะมาปลูกพืชเพื่อกันซอมบี้ ฮะ พืชเนี่ย กระจอกกระจอก มันจะยิงซอมบี้ได้ไง งั้นฉันจะลองให้แกดูเอง โอ้โห แค่ก้อนจะยิงอะไรออกมาได้ เฮ้ย มันก้อนอะไรมันยิงออกมาจากปาก เฮ้ย มันลอยได้ด้วย ก้อนอะไร ติดตัวฉันแปลกๆ แต่มันติดอย่างเงี้ยออกไม่ได้เลยก้อน หรือว่า อะไรติดตีนพวก อะไรติดตีนฉันเนี่ย 8-9 ปีต่อไป ฉันจะรอดมาได้ ดีนะที่ฉันกลับบ้านได้ แล้วกลับ หลงทางโคตรๆ เลย เฮ้ย ไปไหนดีอ่ะ ไม่มีอะไรทำ เบื่อๆ แบบนี้ อยู่ดีๆ ทำไมเปลี่ยนเป็นตอนมืดเฉยเลย โอ้โห นี่มันตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไร ทำไมเป็นแบบนี้ ตัวใหญ่โคตรๆ เลย โอ้ย มันเบียด มันทับกัน โอ้โห มันตีลังกาฟาดหางใส่ฉันอีก เจ็บ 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 หลายวันผ่านไป โอ้ เกิดใหม่อีกแล้ว มันจะมีอะไร อ้าว มันมาจากไหนเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ย แต่ดูสิ มันหิน โอ้โห มันมาจากไหนเนี่ย ไม่ ไม่ อ่ะ แหลก แหลกสลายเลย 8-9 ปีผ่านไป โล่งอย่างประตู ถึงผ่านไปหลายปีหลายวัน ฉันก็ยังปลูกพืชเหมือนเดิม ตรงนี้แหละ ปลูกมา ปลูกเรียงแถวกันเลยยาวตัว เอาปลูกตัวนี้ด้วย นี่ ทำไมอยู่ดีๆ เปลี่ยนเป็นตอนกลางคืนน่ะ นี่มันตัวอะไรเนี่ย หรือว่าจะเป็นซอมบี้ ทำไมซอมบี้มันหน้าตาแปลกๆ มันไม่เหมือนซอมบี้ที่ฉันเคยเจอมาเลย แล้วมันมีอาวุธอะไรแปลกๆ ด้วยนะ แมวไถนาเหรอ น่าจะไม่ใช่นะ หรือว่าเป็น เกี่ยวหญ้า เฮ้ย อาวุธมัน เฮ้ย มันขึ้นมาแล้ว เฮ้ย อาวุธมันยิงได้ว่ะ อาวุธมันติดบั๊กแล้ว อาวุธมันติดบั๊กแล้ว ส่วนตัวมันกระเด็นมานี่เลย มันแปลกมาก เฮ้ย ซอมบี้ ซอมบี้มันมาจากไหนกันเยอะเนี่ย ดูดิ มาเกือบ เปลี่ยนเป็นฤดูหนาว มันมาทั้งกองทัพ เกือบทั้งกองทัพ ไม่รู้มันมาจากไหนกันเนี่ย ปลาโลมาก็มา โอ้โห หลายตัว มันมาจากไหนกันเยอะแยะเนี่ย งั้นฉันจะใช้ท่าไม้ตาย กับดัก โอ้โห กับดักระเบิด โอ้ แม่งลูกเห็ดมาแล้ว จบบริบูรณ์ โอเค ครับทุกคน หมดละ ก็เพียงเท่านี้กับเมลอนเพกาว ชอบกันไหมเอ่ย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดแชร์ ไม่ใช่กดแชร์ กดแชร์พูดไปแล้ว กดรีมิก กดดูคลิป กดติดตาม กดติดตามพูดไปแล้วนะครับ แล้วจะเพนกวินผมหายไปไหน ทุกคนอาจจะสงสัย เพราะว่าผมใช้โทรศัพท์เครื่องใหม่ อัปเดตใหม่เยอะเลยนะครับ ที่ตัวเนี่ย ละครเนี่ย ทำไมคางมันคุ้นๆ ครับทุกคน อะไรสักอย่าง มาหรือเปล่า อย่าไปคิดลึก เอาละ ต้องเพิ่มห้องใหม่เยอะเลย อาวุธที่ผมชอบเนี่ย ก็เป็นกับคาถานี้เลยครับ คาถาเสกค้างคาว เอาอันนี้ดิ โอ้ คาถาเสกค้างคาว ก็สามารถทำให้สิ่งที่อยู่ ย่อ โอ้ย ยังไงหายไปได้ ไม่รู้ว่าทำสิ่งของได้ไหม หรือทำได้แต่ตัวละคร